บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พบเอสจะมาหาวิธีการเล่น Tikilen Cup แบบง่ายๆ เพื่อให้ได้ตัวละคร Tikilen ฟรีสำหรับการแข่ง Arena Cup นี้นะฮะ ขอคำเตือนอยู่ สอง อย่าง สำหรับตัวละครที่เป็น ห้า ดาวแท้นะครับ แนะนำว่าให้เลเวลสัก แปดสิบกำลังจะดี เก้าสิบ ได้ดีมาก แล้วก็ถ้า Awake อ่ะ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ก็ได้ไม่ว่ากัน ถ้ามั่นใจว่ารักษาทีมได้ไหวนะครับ ส่วนข้อ สอง กรณีที่เป็น สี่ ดาว แนะนำว่าให้เลเวล หกสิบห้า ขึ้นไป และ Awake สาม ได้จะดีมากๆครับ โอเค ส่วนนี่ stat ก็พยายามจัดให้ตัวโจมตีอ่ะมีค่า speed สูงกว่าพวก buffer และ healer หน่อยก็จะดีนะฮะ โอเค แล้วก็นี่ skill ที่เอสจัดไว้นะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ passive แบบนี้ของสวมใส่ให้เน้นกันเวทนะฮะสำหรับสายเวทเน้น Innocent สายกายภาพเน้นเฟนริล ส่วนเบอร์ทรานควรจะเน้น Innocent สี่ แต่เผอิญว่า Innocent สาม กับเฟนริลสี่ มันมีค่าพลังโจมตีเวทเท่ากัน ก็เลยใส่เฟนริลสี่ได้นะ แล้วก็ประดับก็จัดตามความเหมาะสม อ๋อ แล้วก็ลินเนตเนี่ย อาวุธเนี่ย ที่ถอดพัดออกเนี่ย เพราะว่าจะได้เลี่ยงที่ speed สูงเกินไป โอเค ทั้งหมดก็มีแค่นี้ฮะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะคุยกับอาเดรัว
こんにちはですな。
เพื่อทำ challenge เอาละ ถ้าพร้อมแล้ว this is the answer
ご来場の皆様、大変長らくお待たせいたしました。ただいまより闘技大会決勝戦を行います。果たしてこの世界にその剣技を破る者がいるのか。剣の王者 Tikilen。
誰の挑戦でも受ける。
そしてその王座に今日挑むのは挑戦者この戦いの行方は一体どうなるのか。王者の座はどちらの手に。決勝戦、試合開始。さあ強敵だ。挑戦者どう戦う。
เดี๋ยวอธิบายไปเล่นไปด้วยกันนะครับ ก่อนแรกนี่ให้ fix จุดแดงไว้ที่ Tikilen ปล่อยท่านไซรัส เอ้ย ให้ท่านไซรัสปล่อยสายฟ้าหมู่ แล้วก็ debuff กันเวทด้วยแสง แล้วจากนั้นฟิโอล่าปล่อย debuff โจมตีระดับสองใส่
やっ
Tikilen และ regen heal ครับ
力を捨てろ。
聖なる光よ、静かに輝け。
金トルトニス。反則。しかしレフェリー気づいてない。
神が我らを救いたもう。
どちらから仕掛けるのでしょうか。
จังหวะต่อมาให้เบอร์ชานนำมาข้างหน้านี้
ここは冷静に交代します。
แล้วก็ regen heal level สองเลยครับผม ถ้าสังเกตสาวหัวดำ สาวหัวขาว พยายามออก action ก่อนเรา หมายความว่าเขากำลังจะปล่อยเคาน์เตอร์กายภาพนะครับ
聖なる光よ、静かに輝け。
これは痛い。
任せる。
雷電の矢。
金トルトニス。
神が我らを救いたもう。
助かった。
どちらから仕掛けるのでしょうか。
จังหวะนี้ให้ท่านไซรัสชาร์จให้สุด
本気を出そうか。
แล้วก็นี่ให้สแกโค
ここは冷静に交代します。
นำมาข้างหน้า วิโอล่าตัดโล่หมู่
始めよう。
และลินเน็ต buff ครับผม
見守っていて。
เอาแค่นี้พอไหม เอาแค่นี้แหละ
見守っていて。
ปึ๊บ
刺激的だ。
倒れろ。譲るよ。
行くぞ。受け取れ。大きく体勢を崩した。これは痛い。金トルトニス。
力を届けます。
พอทิกิเลน
チャンス到来。攻めるなら今です。
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง พอ Tikilen โล่เหลือสิบเจ็ด เป้าหมายต่อไปคือเหล่าโล่ให้เหลือหกหน่วยนะฮะ โดย สิบเจ็ดลบหกเหลือสิบเอ็ด ต้องการ สิบเอ็ด ฮิตฮะ นี่ให้ท่านซาน
本気見せっかな。
ตีปกติสี่ฮิต สแกโคชาร์จ
すべて
เบอร์แตน
打ち抜く。
ขอ เลเวลสาม เซดิก regen heal ปกติ
お任せを。
行くぞ。受け取れ。距離を取った。
任せる。
そりゃ。
神が我らを救いたもう。
隙を見て銃を。うまいですね。ああ、どう出る。
จากนั้นฟิโอล่าลดพลังโจมตี Tikilen ขั้นสูงสุด เซดิก heal เลเวลสอง
許せ許せません。
แล้วก็ท่านไซรัส ปล่อยสายฟ้า
ちょっと失礼。
นิโคล่า ชาร์จให้สุดเลยครับ
受け取って。
力を捨てろ。
聖なる光よ、静かに輝け。
トリオと
金トルトニス。
神が我らを救いたまう。
隙を見て治療。うまいですね。どちらから仕掛けるのでしょうか。
ต่อมาให้วิโอลาเหล่าโล่แล้วก็นี่ทำเหมือนเดิมฮะ
刺激的だ。
倒れろ。聖なる光よ、静かに輝け。
これは痛い。
金トルトニス。
入った。
神が我らを救いたまう。
隙を見て治療。うまいですね。どちらから仕掛けるのでしょうか。
โอเคแล้วจากนั้นนะฮะนี่ให้ท่านไซรัสข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็ให้สแกโค
ここは冷静に交代します。
นำอย่างนี้ ปึ๊บเปิดแทน
任せておけ。
มาตรงนี้ แล้วนี่เซดิ ทำแบบนี้
譲るよ。
受け取れ。
大きく体勢を崩した。
โอเคโล่อกไปที
ライデンの大きく体勢を崩した。
金トルトニス。
神が我らを救いたまう。
すまん。
จังหวะนี้
隙だらけだ。今ならどんな技も入りそうです。
โอเคจังหวะนี้ให้นี่ฮะให้ท่านไซชาร์จนี้ไป
集中していこう。
นิโคล่าเอาให้สูงสุด
受け取って。
ส่วนวิโอล่าลดป้องกันกายภาพเอ้ยไม่ใช่ลดป้องกันสองด้านใส่ Tikilen โอเคพูดผิดแบบนี้น่ากลัวจัง แล้วก็นี่บัฟเลยครับ
出番ね。
ประมาณนี้
丸裸にしてやる。
聖なる光よ、静かに輝け。
これは痛い。
痛いよ。
金トルトニス。
すみません。
力を届けます。
懸命に味方を元気づけています。
จากนั้นนะครับ
さあ、どう出る。
ให้อย่างนี้ฮะ บัฟตัวเองมา
ここは冷静に交代します。
แบบนี้
ここは冷静に交代します。
แล้วก็ ลดมาแบบนี้ อืม
見せてあげる。
แค่นี้น่าจะเพียงพอครับ
刺激的だ。
倒れろ。譲るよ。
見えた。
狙うぞ。
力を届けます。
助かる。
どちらから仕掛けるのでしょうか。
แล้วก็ตัดโล่ครับผม
お任せを。
โอเค
すべて打ち抜く。
ตามนี้
刺激的だ。倒れろ。
これはうまい。
二連号車。
二連号車。
一旦引くね。
もろき鎧よ、燃え盛れ。
และก็
チャンス到来。
เลี่ยงแบบนี้
攻めるなら今です。
เอาคนหนึ่งสักหนึ่งฮิตพอ นี้ ประมาณนี้ แบบนี้ไม่น่าจะเยอะเกินไป
ここは冷静に交代します。
เราสักประมาณนี้กำลังดี ปึ๊บ
出番ね。
แบบนี้ครับผม
二連号車。
力を届けます。
気を見て治療。うまいですね。どちらから仕掛けるのでしょうか。
ขอแค่กึ่งกลางระหว่างเนี่ยพัดกับแสงนี่ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะว่าถ้าเส้นสีเหลืองเนี่ยมันไปอยู่ตรงสองส่วนสามของช่องพัดแล้วก็อันตรายมาก เพราะนั่นคือจุดที่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะฮะ ให้ยิงอย่างนี้ไปเลย แล้วก็เบอร์สแทนทำอย่างนี้ เซดิก อ่ะ จัดไปแบบนี้ครับผม
お任せを。
両者牽制し合っています。
行くぞ。受け取れ。乱れ打ち。
今楽にしてやる。
一旦引くね。
もろき鎧よ、燃え盛れ。
พอจังหวะ
ああ、
ห้าสี่
どう出る。
สาม ไปแล้ว สิบสาม ต้องลดให้เหลือ หนึ่ง ฮิต ก็จะเป็น ห้า สี่ แล้วก็
すべてを奪う。
อ่าน่าจะพอ แล้วก็ สอง ครับ
ここは冷静に交代します。
แบบนี้ ก็จะเป็น ห้า สี่ เก้า สิบเอ็ด อืม เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นเอางี้ดีกว่า สาม มาเลยดีกว่า ก็จะเป็น ห้า เก้า สิบสาม โอเค
丸裸にしてやる。
เขาก็จะบัฟสปีดตัวเอง
行くぞ。受け取れ。
今楽にしてやる。
อืม
どちらから仕掛けるのでしょうか。
จังหวะนี้คือโอเคแล้ว นี่ เอสก็ทำการตัดโล่ แล้วก็นี่ครับ
やるぞ。
ยิงอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้
いっちまうか。
ปึ๊บ
お任せを。
แบบนี้ครับ ไม่ต้องก็ได้ เอาอย่างนี้เลยดีกว่า
刺激的だ。倒れろ。
เอจะไม่ปล่อยให้ทิกิเลน
大きく体勢を
二連号車。
สร้างโล่ไม่กันคีเด็ดขาด
崩した。二連号車。
ほらほら。
チャンス到来。
จริงๆอ่ะใช้วิเดอร์ไทก็ได้นะ
攻めのが今です。
แต่เผลอไปใช้ double อันนี้ไม่เป็นไร
見せっかな。
แต่เขาก็ยังใช้นี้เหมือนเดิม ส่วน อันนี้คูณแล้วมันก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็ไม่ต่างกันมาก ใช้นี้ดีกว่า เผื่อได้คิ แล้วก็อันนี้
見せてあげる。
เอาอีกทีครับ ไปเลย
二連号車。
乱れ打ち。楽にしてやる。試合終了。いい勝負でした。両者健闘をたたえ合っています。
ไม่ยากเลยใช่ไหม
決まった。王者立てない。
いい試合だった。
決着。
วิดวิววิว
今ここに新たなる王者が誕生しました。お聞きください、この歓声を。熱き戦いを制した新王者への声を。
เย้ชนะแล้วอ่าพอชนะก็จะได้ Tikilen ฟรีหนึ่งตัวนะครับ
私の出番だな。剣の腕には自信がある。
โอเค
いや、実にいい試合だったよ。あんな全力を出したのは久しぶりだ。うん、君の旅を手伝わせてくれ。いずれ私の目的も果たせるはずだ。では改めて、私は剣士 Tikilen。君との旅が楽しみだよ。
พอชนะก็จะได้ Tikilen แล้วนะครับ โอเค เนี่ย แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้มีของรางวัลขึ้นนี่ เออ มีเมมมัวเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน นี่มีขึ้นมาอีก โอเค ก่อนอื่นเลยนี่ มาดูตรงนี้ หลังจากชนะ Tikilen เนี่ยก็จะมีขึ้น feed นี่ ว่าชนะแล้วนะ นี่ได้มานี่ นี่ได้ วีดพอยต์มาหนึ่งร้อยแต้ม แล้วก็นี่ อันนี้เป็นแค่แต้มสำหรับสะสมตัวละคร แล้วก็ต่อมานะฮะ นี่ก็ให้มาดูที่เมมมัว ก็จะมีขึ้นมาใหม่อีก นี่ กดที่ไซส์เนี่ย ทัวร์นี่ก็จะขึ้นมาตรงนี้ฮะ ให้สามารถสู้กับ Tikilen เพื่อเอา Medal of Victory Tikilen แปดชิ้นเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อเอาอันเนี้ย เนี่ย ไปแลกใน Exchange นี้ กดที่ Arena Fragment นะฮะ ก็จะมีนี่ตรง Fragment ของช่อง Tikilen เอาไว้แลก ซึ่งถ้าได้ Medal of Victory แปด ชิ้นเนี่ย สามารถบดแต้มพวกนี้ได้ ยี่สิบสี่ แต้ม ซึ่งตีค่าประมาณต้องสู้กันประมาณ สิบสาม กว่ารอบเพื่อที่จะเอาประดับตีเวทนะฮะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าสาถ้าทีมเป๊ะไม่จำเป็นต้องเอา Tikilen ลง hunt และแนะนำว่าห้ามเอา Tikilen หรือตัว arena ลง hunt ถ้าทีมเป๊ะหรือไม่เป๊ะก็ตาม ห้ามเอาพวก arena ลง hunt นะฮะ เตือนแล้วนะครับ และอย่าลืมต้องมาเก็บถั่วแทสตี้แอลทุกวันนะครับ โอเค ก็ขอทำการจบรีวิวการผ่านด่านเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ